ตอนนี้ nathan อยู่ในถึงเวลาตอนเย็นแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันกีฬา tennis นะครับ วันนี้ก็เจออีกพี่อีกคนหนึ่งนะครับพี่บินนะครับ ซึ่งพี่บินก็เป็นหนึ่งในผู้เข้าแข่งขันนะครับ มาสัมภาษณ์พี่บินดีกว่าครับ
ครับสวัสดีครับผมสุบินครับผม
พี่บินสวัสดีครับ พี่บินวันนี้พี่บินลงแข่งรอบไหนครับ
Beautiful Man ครับ
Beautiful มาก <laughs> แข่งไปหรือยังครับ
ยังครับผมยัง
แล้วพี่บินคิดว่าตัวเองจะเข้ารอบหรือเปล่าหรือยังไงฮะ
ก็เพื่อความสนุกกันนะ
เนาะ
ไม่มีผลอะไร
แล้ววันนี้จริงๆแล้วโครงการนี้ทำมานานแล้วยังครับพี่บิน
ก็ปีนี้เป็นปีที่3แล้วครับผม
อ๋อปีที่3เหรอครับ
ที่3แล้วครับ
แล้วปีนี้คือพอจะทราบไหมครับว่าจริงๆแล้วคือ คนที่เข้ามาบริจาคในส่วนมากมาจากที่ไหนครับ
ส่วนมากก็จะเป็นนัก tennis ที่มาจากสัตหีบมาจากกรุงเทพแล้วก็
ครับ
คนพื้นที่ในพัทยา ครับผม
อ๋อ 3G เนี่ยทำจริงๆแล้วคือมันเป็นการแบบ ตั้งโครงการขึ้นมาใช่ไหมครับ เพื่อที่จะแบบที่
ใช่ครับเพื่อเป็น charity คือการกุศล เราไม่เน้นหารายได้
อ๋อ
ในประเภทส่วนบุคคลอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ ถ้าเกิด
คือจะเป็นเพื่อการกุศลครับผม
ครับผม ถ้าเกิดว่าเห็นเขาบอกว่าวันนี้มีแฟนซีด้วยป่ะครับ
มีครับมี
แฟนซีแปลกๆใช่ไหมพี่แล้วเดี๋ยวพี่บินจะแต่งป่ะครับ
ก็ยังไม่รู้เลยเพราะมีน้องที่เกิดใหม่ เยอะ
หลายคน
หลายคนมาก
แล้วถ้าเกิดว่าใครอยากจะบริจาคเงินโดยที่แบบว่าไม่มาไม่ทันหรือแล้วโอ้ยเพิ่งรู้วันที่21 22เองพี่บินคิดมีวิธีแบบอยากจะบอกให้เขาเชิญบริจาคทางไหนดีครับ
อ๋อเรามีคือเข้าไปทางเว็บไซต์นะครับ tennisjomtien.com
อ๋อ
หรือไม่ก็ แต่จะมีรายละเอียดอยู่ข้างในนั่นแหละครับ www.tennisjomtien.com
ฝากอะไรถึงชาวไทยต่างประเทศบ้างไหมครับ
ครับผมก็ ไม่รู้จะพูดอะไรนะก็สวัสดีปีใหม่กันแล้วก็วันพรุ่งนี้ก็เป็นวันตรุษจีนก็ซินจีอยู่อีชินนี่อ้วนชัยครับผม
เนาะ ครับขอบคุณพี่บินมากๆเลยนะครับสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
เพื่อนๆครับ อ๋อ <laughs> เรามีอีกหนึ่งไอ้คนนี้ก็เป็นแบบซูเปอร์สตาร์เป็นมาดอนน่า <laughs> What's your name?
Jiri
ฮะ You
Mr. Bean.
Mr. Bean โอ้คนนี้เป็น Mr. Bean นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเพิ่ง import มานะครับ จริงๆแล้วเพิ่งขึ้นลงจากเครื่องมา
C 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 ครับครับ
ชีซี โอ้ my god เป็น
ครับ
Mr. Bean ที่พูดภาษาจีนนะครับ เป็นฝรั่งที่แบบ จริงๆแล้วเป็น Mr. Bean จริงๆนะครับ <laughs> No, just kidding นะครับ Hello.
Hello.
Oh my god <laughs> นั่นก็เป็นไฮไลท์ของงานนะครับ
โอเค
ซึ่งจริงๆแล้วคือก็มีฝรั่งมีชาวต่างชาติหลายๆคนเลยครับที่เข้ามาพูดนะครับ ก็ อยากจะให้คนไทยทุกๆคนนะครับ เข้ามาดูกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะ เพราะว่าเป็นโครงการที่ ไม่ได้เราไม่จำเป็นต้องบังคับให้เขาให้มาตั้งโครงการขึ้นมาแต่พวกเขาตั้งโครงการขึ้นมาเองเพื่อที่จะแบบช่วยสังคม แล้วก็ทางก็คิดว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของการช่วยเหลือสังคมที่ดีอีกส่วนหนึ่งนะครับ ใครที่มีความคิดเห็นยังไงก็เข้ามาดูในชิว27007แล้วก็เข้ามาดูในรายการนะครับขอบคุณมากครับ